ตามท่านด้วยกัน
ครับก็
ตามความสนใจ
ครับ
ก็แม้แต่กระทั่งมหา อาทิตย์รักษา ก็จะได้ เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามทุกท่านที่
ครับก็ พระคุณท่านได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ และทำสวดเจริญธรรมจักรเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเป็น สิริมงคลแก่ทายกทายิกาพุทธบริษัทนะครับลำดับนี้จะได้ถวาย จตุปัจจัยแด่พระคุณท่านทั้ง9รูปนะครับขอได้ เชิญคุณแม่ไวยพงศักดิ์ ประธาน ทอดกฐินแล้วก็หลายท่านนะครับ ตามที่ปรากฏใน ผู้ที่ร่วมกฐินตามที่มีรายนาม และไม่มีรายนามนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่ไวยพงศักดิ์เป็นต้นนะครับแล้วก็ มีในนามของ คุณพ่อประจวบรักษา มาทางห้วยไคร้ก็มีขอเรียนเชิญหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่ได้ร่วม บุญ กองใหญ่นะฮะตามที่ ได้ให้รายนามมานะฮะ มี คุณพ่อจองคุณแม่สำลีชมจันทร์หนึ่งและครอบครัว ซึ่ง มีนางนิ่มพราผลและครอบครัวที่บริจาค 100,000 บาทไม่ทราบมาหรือเปล่าถ้ามาขอเรียนเชิญนะครับ นายนามวิจิตรพร้อมครอบครัว 100,000 บาทนะครับนายจองนางสำลีชมจันทร์พร้อมครอบครัว 20,000 บาท แล้วก็ ครอบครัว พงศักดิ์ ถึงได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรหนึ่งท่านท่านละ1ไตร 1,000 บาททุกท่านนะครับ ส่วนรายนามนั้นก็ผมกล่าวไม่ครบถ้วนนะฮะขอเรียนเชิญคุณแม่ไวเป็นต้นแล้วกันนะครับแล้วก็ ทั้งหมดรวม9ท่านนะครับ คุณพ่อประจวบคุณพ่อจอง คุณลุงสงวน ก็ได้นะครับด้วยนะครับแล้วก็ คุณพ่อบุญเรืองสมคำ นะครับอาจารย์นรบอกให้ผมกล่าวรายนามตามที่เห็นนะคน
ปอเลยค่ะ ปอก็มาเนี่ย ปอเมียนายกอ่ะ
อ๋อท่านคุณปอเนี่ยนะครับภรรยาของท่านนายกอรัญพงศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลปัทวีนะครับขอเรียนเชิญคุณปอนะครับ คุณปุยคุณหมอปุยนะครับขอเรียนเชิญครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกเรียนเชิญนะ ก็ขอได้เชิญทุกท่านนะครับน้อมใจหลังจากนั้นก็น้อมใจถวาย ปัจจุปัจจัยได้บุญครบถ้วนบริบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็นบุญกุศล เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับลำดับนี้พระคุณท่านจะได้เมตตาให้พรทุกท่านจะได้ กรวดน้ำและรับพรลำต่อไปนะครับ ยกขัน